สวัสดีครับ วันนี้ผมได้นำตะกรุดมหาระงับปราบหงสานะครับ เอามาให้ พี พี เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันนะครับอ่าตะกรุดมหาระงับปราบหงสาเนี่ยนะครับก็คือสร้างมาจากเนื้อตะกรุดโบราณ ผมเอาตะกรุดนะครับยอดนิยมของวงการพระนะครับ มีทั้งหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับ หลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง หลวงพ่อปานวัดบางนมโค แล้วก็ตะกรุดทั้งหลวงพ่อกันวัดพระญาติ หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง และก็ตะกรุดของพระเกจิคณาจารย์อีกมากมาย แล้วผมมาทำพิธีพีกรรมชนวนมวลสาร ผมก็ได้สร้างตะกรุดขึ้นมาหนึ่งชุดนะครับ ชื่อว่าตะกรุดรุ่นรวมพุทธคุณ หลังจากที่เราได้เอาตะกรุดโบราณทั้งหมดมาหลอมรวมกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็รีดมาเป็นแผ่นนะครับ เราก็มาปั๊มยันมหาระงับป่าพงษา เสร็จแล้วเราก็เอาไปทำพิธีนะครับ พุทธาภิเษกนะครับที่วัดประดู่ทรงธรรม นิมนต์พระเกจิอาจารย์มานะครับ มาร่วมอธิษฐานจิตนะครับ ในโบสถ์ของวัดประดู่ทรงธรรม จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็พระเกจิอาจารย์ในยุคปัจจุบันก็ได้ร่วมอธิษฐานจิตวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ สร้างประมาณ ยี่สิบ กว่ายันนะครับ ยี่สิบ กว่ายันก็จะมีทั้งยันโสรสยันตรีนิสิงเหยันไตรสรณคมนะครับ มงกุฎพระพุทธเจ้า แล้วก็มียันอะไรอีกอ่าหลากหลายนะครับ แต่วันนี้ที่ผมจะมานำเสนอนะครับ ก็คือที่อยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ ถาดนี้นะครับอ่าอันเนี้ยนะครับเขาเรียกว่า ตะกรุดมหาระงับปราบหงสานะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตะกรุดมหาระงับปราบหงสาเนี่ยนะครับ ทุกคนมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นตะกรุดคู่พระวรกายของสมเด็จพระนเรศวรนะครับ ที่ท่านใช้ออกศึกนะครับ ออกไปสู้รบกับพระมหาอุปราชนะครับ แล้วก็ได้ชัยชนะมานะครับ ก็เลยตั้งชื่อตะกรุดอันนี้เขาเลยเรียกตะกรุดอันนี้ว่าตะกรุดมหาระงับปราบหงสา สืบทอดกันมาโดยครูบาอาจารย์รุ่นสู่รุ่นนะครับ จนมาถึงหลวงปู่ใจวัดเสด็จ ผู้ที่สร้างตะกรุดมหาระงับปราบหงสาที่มีชื่อเสียงอันโด่งดังนะครับ เขาบอกว่าตะกรุดมหาระงับปราบหงสาเนี่ยนะครับ ผู้ใดมีติดตัวไว้เนี่ยนะครับ ดวงชะตาไม่ตกต่ำนะครับ ผมก็เลยได้นำยันของหลวงปู่ใจวัดเสด็จเนี่ยนะครับ เอามาเป็นต้นแบบนะครับ ในการสร้างตะกรุดรุ่นนี้ขึ้นมานะครับ ตะกรุดรุ่นนี้นะครับ มีสองแผ่นในดอกเดียวนะครับ ด้านนอกเนี่ยเป็นยันมหาระงับปราบหงสา ด้านในเนี่ยเป็นยันอิติปิโสกลงทองนะครับเป็นตะกรุดตะกั่วแล้วก็ตะกรุดทองแดงนะครับสองแผ่นรวมกันนะครับ ตะกรุดโบราณที่ผมแกะเนี่ยมันมีทั้งเนื้อตะกั่วและเนื้อทองแดงนะครับ แต่ผมเนี่ยจะหลอมแยกกันนะครับ แล้วก็สร้างมาเป็นวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ รุ่นตะกรุดรวมพุทธคุณ รายการนี้นะครับ มี ความยาวทั้งหมดนะครับ สี่จุดห้า นิ้วนะครับ ก็เหมือนกับตะกรุดโทนนะครับ สี่จุดห้า นิ้ว ตะกรุดรุ่นนี้นะครับ เป็นตะกรุดที่รวมตะกรุดของพระเกจิอาจารย์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ พี่ๆท่านใดที่สั่งซื้อหรือบูชาตะกรุดรุ่นนี้นะครับ เราพกติดตัวไว้เหมือนเราได้ห้อยตะกรุดของพระเกจิอาจารย์ ส่วนท่านใดที่อยากจะรู้ความหมายว่า เอ๊ะ ตะกรุดมหาระงับปราบหงสาเนี่ยดีอย่างไรแล้วเป็นยังไงนะครับ ให้เราไปเสิร์ชหาข้อมูลได้เลยว่าตะกรุดมหาระงับปราบหงสาเนี่ยมีความเป็นมาเป็นอย่างไร นะครับ รายการนี้นะครับ ตะกรุดมหาระงับปราบหงสานะครับ ขนาด สี่จุดห้า นิ้วนะครับ พี พี เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับ ก็กดสั่งซื้อได้ที่ในตะกร้าใต้คลิปคลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ